เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวค่อยยกไป เดี๋ยวดูตรงนู้นก่อนแล้วกันเนาะ
จะกินเย็นไหมคะหรือว่าให้เย็นก่อนไหม
ไม่เป็นไรครับเอาอย่างนี้นะครับ
เอาอย่างนี้
พอแล้วพอแล้วมาดูพระกันดีกว่า
หนูก็ดูไม่เป็น
<laughs> เลยหางานให้เลยทีนี้
ดูก็ไม่รู้อีก
พอแล้วพอแล้วครับได้แล้วครับ ได้อารมณ์แบบพระบ้านๆดี แต่มันยังไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่
เราเล่นกันยังไงก็ไม่รู้
มันจะเป็น มันต้องเป็นพระที่เล่นด้วยครับ
ส่วนใหญ่เขาเล่นกัน
โอ้เยอะแยะมากมายเลยหลายเกจิมากครับ เขาแยกเอาไว้อะมันก็มีทั้งเกทั้งแท้นะ
เราก็ไม่รู้
เนี่ยอย่างพวกนี้แท้ครับแต่ว่าสภาพมันสึกเยอะเห็นไหมอันนี้หลวงปู่ทวด
อ๋อ
แต่มันแท้แต่ว่ามันสึกดูเห็นไหมครับเนี่ยดูหน้าเขาก็ใช้มาดูหลังเลี่ยนหมดแล้วเห็นไหม
อืมอันนี้คือศึกอืม
อย่างเงี้ยแท้ ใช่ส่วนพวกเนี้ยพวกนี้ที่แยกเอาไว้อย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ก็ไม่แท้อย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเขาก็อาจจะไม่รู้ไง
ค่ะ
นี่มีอะไรตรงนี้
อืม
ก็ในส่วนที่มันถ้ามันพอที่จะมีราคาก็จะมีตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่สวย
อ๋อค่ะ
มันสึกเยอะ
เอออันนี้นะคะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ถ้ามันแท้มันก็เป็น97ครับแต่นี้มันเป็นย้อนมา มันไม่ใช่ครับ
อ่าฮะ
อันนี้ถ้าแท้มันก็เป็น2หน้า97อันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นรุ่นหลัง เป็นรุ่นอื่นซึ่ง
อืม ค่ะ
พิมพ์มันไม่ได้แล้วก็ ความหนาความอะไรมันก็ไม่ได้
อืมเป็นความรู้เนาะค่ะ
มันจะคล้ายๆครับมันจะคล้ายๆแต่ว่ามันไม่ใช่
อืม อืม
มีลุ้นเนี่ยหน้าพระอย่างเงี้ย
เหรอคะ
มีลุ้นว่าจะมี พระที่เล่น
อ๋อ ขอให้มีนะ
อยากให้มีครับ อยากให้ได้เยอะๆ
คุ้นหน้า
คุ้นไหมเหมือนเคยเห็นใช่ไหม
ครับคุ้น ลองไล่ๆดู
โอนไปแล้วครับลองเช็คยอดดูนะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ